ไม่อยากมีกลิ่นคนแก่ ให้ทำตามนี้นะทุกคน กลิ่นคนแก่บางครั้งเรียกว่า old person smell เกิดจากการสะสมของสาร 2-nonenal บนผิวหนัง ซึ่งเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นจากการเสื่อมของการเผาผลาญไขมัน และการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและผิวหนัง อาหารที่ช่วยลดกลิ่นคนแก่ ผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น บลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิล ทับทิม องุ่นแดง ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า บรอกโคลี ผักโขม ช่วยลดการเกิดออกซิเดชันและลดการสะสมของ 2-nonenal อาหารที่ช่วยขับสารพิษ และปรับสมดุลกลิ่นตัว ชาเขียว มีคาเทคินต้านเชื้อแบคทีเรีย และลดกลิ่น น้ำมะนาว มะขามป้อม หรือน้ำสมุนไพรที่มีวิตามินซีสูง อาหารที่มีโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน เมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย ช่วยลดการอักเสบและปรับสมดุลการเผาผลาญของผิว โปรไบโอติก โยเกิร์ต นมเปรี้ยว กิมจิ เทมเป้ ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้กลิ่นตัวดีขึ้น ดื่มน้ำมาก ๆ เพื่อขับของเสีย ลดการสะสมสารที่ก่อกลิ่นในเหงื่อ การออกกำลังกายที่ช่วยลดกลิ่น คาร์ดิโอเบา กลาง เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ขับเหงื่อ และกำจัดสารพิษ เหงื่อที่ออกสม่ำเสมอจะลดการสะสมของไขมันที่ก่อกลิ่น โยคะและพิลาทิส ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดความเครียด ความเครียดทำให้กลิ่นตัวแรงขึ้น เวทเทรนนิ่งเบาๆ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ส่งเสริมการเผาผลาญ ลดการสะสมของสารออกซิเดชัน การดูแลเสริม อาบน้ำด้วยสบู่ที่มีส่วนผสมของชาเขียว ถ่านไม้ไผ่ หรือสมุนไพรต้านเชื้อ ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ลดการหมักหมมของเหงื่อ หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้กลิ่นแรง เช่น กระเทียม หัวหอม เหล้า เบียร์
Wake up with the sunrise, breathe the morning air. Listen to your heartbeat, it's calling you to care. Drink a glass of water, let the fresh day start. Healthy little choices make a stronger heart. Take good care, your body is your home. Feed your